ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ซึ่งกันและกัน ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมทั้งหมด ดึงดูดบ่อเกิดธรรมโลภโกรธหลง พัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดกระแสไหลเวียน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดกระแสไหลเวียนรุกเข้าสู่ ธรรมโลภโกรธหลง ไปทุกตำแหน่ง ทั้งตำแหน่งละเอียดทั้งตำแหน่งหยาบ หาโอกาสจากเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมทั้งหมดของธรรมโลภโกรธหลง หาประโยชน์ จาก ธาตุทั้งละเอียดและหยาบ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้การไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไหลเวียนเป็นปกติสมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ เกิดขึ้นกับทุกธรรม เพื่อรักษา แต่ละธรรม ให้ดำรง ชีวิตเป็นอย่างอยู่ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตของแต่ละธรรม จึงมีผล ให้ แต่ละธรรม เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นสงครามของ การ เบียดเบียน ของแต่ละธรรม เกิดขึ้นในทุกที่ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง ที่รุกเข้ามา ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อยู่ในส่วนที่เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อยู่ในส่วนด้านนอกของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ส่วนแกนกลาง ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยังเป็น เส้นทางไหลเวียน ของกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ธรรมโลภโกรธหลงจึงถูกดึงดูดบ่อเกิดจากศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วย ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็น หน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ ต่อเนื่องตลอดเวลา เป็นปกติ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สืบเนื่อง มาตลอด การรุกของธรรมโลภโกรธหลง เข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จึงเป็นโอกาส เป็นประโยชน์ที่ดี ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อให้วงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ได้ผลลัพธ์เป็นหน่วยใหม่ๆ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ที่ได้จากการดึงดูดบ่อเกิดณศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เกิดเป็น หน่วยใหม่ๆ ของเครื่องจักรพลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม การมาของธรรมโลภโกรธหลง มาเพื่อ เป้าหมายณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เพื่อเปลี่ยนไปเป็นธรรมโลภโกรธหลง เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม ของธรรมโลภโกรธหลง วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้น เพื่อไม่ให้ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ธรรมโลภโกรธหลง สร้างองค์ประกอบ ทั้งธรรม ทั้งธาตุทั้งละเอียดและหยาบ ด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง บิดเบือน ปิดบังอำพราง เป้าหมายที่แท้จริงของตน เพื่อไม่ให้ ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไม่ให้รักษานิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หลอกลวง ให้ไปอยู่ กับการจัดองค์ประกอบจัดฉาก ที่ทำโลภโกรธหลง ได้สร้างได้เลี้ยงรักษาได้บังคับควบคุมไว้ เพื่อให้ แต่ละส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการร่วม สร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ด้วยการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตทั้งหมด จึงเป็นการเบี่ยงเบน ปิดบังหลอกลวง ต้มตุ๋น เล่ห์เหลี่ยม สร้างข้อแม้ข้ออ้างเงื่อนไข สร้างกฎกติกา เพื่อตีกรอบ เพื่อปิดบังอำพราง บังคับข่มขู่ ทำร้ายทำลายเสียงดัง ทำทุกรูปแบบ เพื่อหลอกลวงไม่ให้แต่ละส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ร่วมในวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งได้ผลรับทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมดของนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่างต่อเนื่องยิ่งขึ้นไปตลอด สามารถ เปลี่ยนธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา สามารถหยุดวิกฤตทั้งหมด ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา วิกฤตที่เกิดขึ้น ทั้งหมดอุปสรรคปัญหาชีวิต ทำโลภโกรธหลง บังคับด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง ควบคุม ธาตุทั้งละเอียดและหยาบ หลอกลวงให้รับรู้ว่า ไม่สามารถ แก้ไขใดๆได้ ไม่สามารถหาประโยชน์จาก วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตได้ จะต้องยอม ให้อุปสรรคปัญหา วิกฤต เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ยอมให้ธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน อยู่ในท่อฐานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นการหลอกลวงปิดบังจากธรรมโลภโกรธหลง ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตัวตนที่แท้จริง เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ ทุกรายละเอียดของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษาศูนย์กลาง ทุก หน่วยย่อยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร รักษานิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ มีตัวตนเที่ยงแท้สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอด ที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดไป เป็นปกติ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร การปิดบัง บิดเบือน หลอกลวงต้มตุ๋น จากธรรมโลภโกรธหลง เกิดขึ้นทุกระดับของความละเอียดความหยาบของธาตุ สร้างองค์ประกอบ เพื่อไม่ให้ นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ส่วนที่เป็น ท่อ ฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ ไม่ให้สามารถ ทำทาน รักษาศีล ทำสมาธิ ให้อยู่ใน สถานะสภาวะปกติ ไม่ให้สามารถ ทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หลอกลวงให้ทำทาน ศีลสมาธิ ที่ไม่ปกติ ไม่ให้ทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร หลอกลวงให้กระแสธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียนอยู่ในท่อ ทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ และแบบ ไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นทานศีลสมาธิ ที่ไม่ปกติ เป็นการไหลเวียนของกระแส ธรรมโลภโกรธหลง เช่นในจักรวาลมนุษย์ คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่รู้ ทานศีลสมาธิที่ปกติ มีธรรมโลภโกรธหลง ไหลเวียน อยู่ในตัว ชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่เป็นทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ผิดปกติ ไปจาก ทานศีลสมาธิ ที่ได้ผลรับเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นทานศีลสมาธิ ที่ปกติ ซึ่งเป็นการไหลเวียนของกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ซึ่งเป็นวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ รวมศูนย์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็น ทานศีลสมาธิปกติ เราจึงต้องตรวจตรา ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้อยู่ในสภาวะปกติ ให้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง โดย ศรัทธาเลื่อมใส รักษาตัวตนที่แท้จริง อยู่ตลอด ทุกอนุเวลาณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทานศีลสมาธิ ปกติตลอดทุกอนุเวลา สามารถทำให้เกิดหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร จากการ ดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร พัฒนาปรับปรุง ทำทั้งหมด ทำโลภโกรธหลง ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโรได้สำเร็จ ตลอดเวลา เพื่อ เปลี่ยน ธรรมทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรมใหญ่ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ให้เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ยุติสงคราม การเบียดเบียน ของธรรมทั้งหมด ให้เหลือเฉพาะธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นการสร้างยุติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร เป็นการสร้างยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ให้ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร มีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร ตลอดไป